อันนี้เป็น
ทั้งหมดเลย ออนเกียว
ญี่ปุ่นเหรอ
ครับ
ออนเกียวนะ
ที่ออนเกียว
โอ้โห สวยเนี่ย อันนี้ออนเกียวนะทั้งหมดเลย
นะ ครับ ตัวแรกเขา D112
เออ
EXT
D112 นะ
ครับ6 โอห์ม80 วัตต์นะฮะ ราคาอยู่ 4,500
ตัวนี้ 4,500นะครับ
หน้าหลังนะ
ครับอันนี
นี่หน้านี่หลัง้
หน้าหลังนะครับหน้าหลังหน้าหลังท่านผู้ชม
ครับ เบสเปิดหน้า ดูเบส
ครับผม
แล้วต่อมาก็คือ D55 EX นะฮะ6 โอห์ม80 วัตต์ อันนี้เป็น หัวจรวดนะครับเป็นแหลมเนี่ยนะ
ครับ
เป็นหัวจรวด มีหน้ามีหลัง เอาลองพลิกไปพลิกมา
ครับอันนี้ก็4,000 4,500เหมือนกันนะ
แล้วต่อมาก็ D1E นะ อันนี้เป็นกระดาษแคปล่า เห็นไหมไม่เหมือนกันนะนี่หัวจรวด
อ๋อ อันนี้หมดจรวด
อันนี้แคปล่า นะ นี่4 โอห์ม120 วัตต์ ราคาอยู่ 4,200
ครับผม
ต่อมาก็ D2E นะ อันนี้ 1E แล้วก็มาเป็น 2E เลย
อ๋ออันนี้มันE1ใช่ไหมอันนี้มา2E นะครับ
ครับ แต่ ไม้มันจะไปคนละแนวกัน
อืมใช่ใช่นี่คนละแบบเลย นะครับอันนี้ก็ราคา 4,200เหมือนกันนะครับ
ครับ
คนละรุ่นกันนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็ D112E นะฮะ ไม้มันก็ออกคนละแนวแล้วไอ้นี่คล้ายกับไม้เป็นไม้เมเบิล
ครับ อืม
นะ
เดี๋ยวนะครับ
แต่เป็นไม้แท้ๆนะพวกนี้
ครับผมประมาณทั้งหมดนี้ 4,200 4,500นะครับ
ครับ
ราคา 4,500แล้วก็มา 4,200นะครับ
ครับ
สวยนะสวยมาก
เอาตัวต่อมานะเป็น D102TX ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่น วิ่งเจแปนเลย ดอก5 นิ้วนะฮะ
นะครับ
แล้วต่อมาก็คือ D062AX ดอก5 นิ้วกัน นะ4 โอห์ม70 วัตต์
โอ้สวยเนี่ย
แล้วต่อมาก็ N80E N80E4
ครับ
นะฮะคู่นี้ถูกไหมคู่นี้เลย 4,000 เองนะครับ
โอ้ พวกนี้ 4,000นะครับ
ครับ ไอราคานี่มันอยู่ต้นทุนที่ผมมานะแต่บางทีเรามาถูกก็ขายถูก
อืม ครับ
มาสูงเราก็ปล่อยสูงหน่อยหนึ่งนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ต่อมาก็ N7 FX นะ อันนี้ถูกมากเลยอันนี้เหลือ 3,300
ครับผม อันนี้เหลือสาม
ก็อยู่ที่ต้นทุนมานะเราก็ขายตามต้นทุนเรา
ครับ อันนี้อยู่ที่3,300นะครับ
ครับ ตัวต่อมา D152E สภาพสวยนะฮะ
ภาพสวยมากนะ
อันนี้4โอห์ม80 วัตต์ อันนี้ทำในญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ อันนี้อยู่ 4,800 ตัวนี้นะฮะ
ครับ คู่นี้ก็สวยนะ
แล้วก็ N9 นะ SX 4โอห์ม70 วัตต์ อันนี้คู่นี้เหลือมีอยู่ 4,000 เหลือ 4,000 บาทครับ
ครับผม
ก็ให้ดูครับเพราะบางตัวนี่นะตัวนี้แคบล่างแต่ว่ามีหมวกยื่นออกมา
อ๋อนี่ ตัวนี้จะว่าปกตินะ
ครับ
อันนี้ก็มีเหมือนกันนะ
ใช่ N9 นะฮะ4โอห์ม70 วัตต์เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้5 นิ้ว 3,500 นะอันนี้มันต่างกันแค่นี้
อ๋อนี่นะ อืม
แต่ว่า อันนี้เป็นกด
ครับ
อันนี้เป็นแจ็คบานาน่าเสียบ
อ๋ออันนี้ เป็นตัวกดนะครับ อันนี้เป็นแจ็ค
ตอนนี้เป็นดำไดเปียโนนะฮะ NX 10นะครับ4โอห์ม70 วัตต์เงินนะฮะอันนี้ 3,500 แล้วต่อมานะฮะ X9GX อันนี้ทำในญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
4โอห์ม70 วัตต์เหมือนกันนะแต่ทำในญี่ปุ่น อันนี้อยู่ 3,300 ตอนนี้คู่นี้นะ คู่นี้ต้องถ่ายเป็นแหลมนี่เป็นฮอนนะครับนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยมันจะอยู่ในเดี๋ยวผม
อ๋อมันจะเป็นเหมือนปลักคอนนะ
ส่งให้ดู นะเอ็นแหลมอยู่ในไหม
อืม เห็น
นั่นเป็นฮอนอยู่ใน
อืม
ฮอนลึกเลยฮะ
อืม อืม เห็น
ครับ รุ่น303นะฮะ ดอก6 นิ้วนะครับ 6,200 อันนี้ไม่อิงเจแปนนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายสเปคมันก็ได้สเปคมันอยู่ข้าง
นี่ตรงนี้นะครับสเปค นี่ครับ D303 นะครับ มี โอ้เป็นเฮีย นี่มีปลาคอนอยู่ข้างในนะครับ
ครับ ได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ D100 นะครับ อันนี้6โอห์ม120 วัตต์
D100นะครับตัวนี้ ดีครับเฮีย
แล้วก็ตอนนี้เรามาดูใบไวทั้งชุดเลย
อ๋อนี่ใบวาย อันนี้เป็น
มี ของ DENON
โอ้โหเนี่ยสวยสวย เดี๋ยวผมดูคู่นี้ก่อน เดนนอนนะครับตัวนี้
ครับ พวกนี้ DENON พวกนี้ตู้หนักเลยตู้สวยนะฮะ
ตู้สวยมากเนี่ยงานเนียนมาก โอเคเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็นใบวายเนี่ย
เหมือนกันครับทั้งชุดนี้เลยเป็นใบวายเลยนะ
ครับ นี่เป็นใบวายนะครับของ DENON นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 6,000
ก็ 6,000 กว่าบาทครับ
7,000 ก็มีนะครับ
ครับ อันนี้นะราคาเราคุยกันได้ครับนะฮะ
ว่า ราคาคือเรามาคุยกันได้นะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาติดต่อกับเฮียนะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ
เอากลับข้างเอาโชว์หลังมา เก็บนะอันนี้เป็นดำด้านอันนี้เป็นดำเงา
อ๋ออันนี้ดำด้านอันนี้ดำเงานะครับ
นะ ครับ แต่ว่าเป็นใบวายเหมือนกันนะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะอันนี้จะดีหน่อย นี่ผมมีสะพานไฟให้อยู่แล้วนะ
อ๋อ
อันนี้3ทางเลย รุ่น SPA 50นะฮะ 4,500 อันนี้3ทาง
สามทางนะครับ 4,500นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วน
ครับแล้วมาฝั่งนี้หน่อยนะ
มีเยอะเฮีย มีเยอะมากเลย
แถวนี้เป็น DENON หมดเลย
เป็น
ที่จากของเซ็ตของมันเลย
ของ DENON นะครับนี่ DENON ทั้งหมดนะครับ
ครับ นะ ถ้าสนใจรุ่นไหนไว้สอบถามมาดีกว่านะฮะ
ได้อันนี้ของ DENON นะแล้ว
นอกเหนือจากยี่ห้อรุ่นนี้ก็มีรุ่นอื่นนะบางทีเราเอามาไม่หมดไง
อันนี้ก็ราคาอย่างที่ติดไว้เนี่ยใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
4,800 3,000 3,300
นะ ครับ หรือว่า
2,000 2,800ก็มีอะไรเงี้ยนะ
ครับคุณก็ลองถ่ายละเอียดถ่ายเป็นคู่ๆไปเลยดีกว่านะ
อันนี้นี่ DENON นะครับ
นะ
2,800นะครับตัวนี้
ถ่ายรุ่น
เดี๋ยวผมให้ดูรุ่นนะครับ
นะ ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทแหละครับนี่นะ
ราคานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรุ่นนะครับท่านผู้ชมดูไปด้วยกันนะ เป็นน่อน
ถ่ายหน้าหลังเลยนะว่าข้างหน้า
เออ
ข้างหน้าเป็นไงข้างหลังเป็นยังไง
อันนี้คือเฮียสลักไปแล้วนะครับอันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหลังนะครับ
ใช่ครับ ครับ ส่วนมากก็เป็นแจ็คเสียบนะ
ครับ
แจ็คกดแจ็คบานาน่าเนี่ย
นี่ให้ดูรุ่นนะให้ดูรุ่นนะครับ โอ้สวยเฮีย
ตัวนี้จะเห็นจริงแหลมมันเป็น นะแหลมมันจะเหมือนชาวบ้านเขา
มีแล้ว
ตัวนี้ แหลมใสมากเลย
เออ
เป็นโดมเป็นโดมอะไร โดม จำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกเป็นชื่อมันนะ จำไม่ได้แล้ว
นี่มีชื่อเรียกใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับ อันนี้6,000 กว่าเนี่ย6,200นะ
โอ้ครับครับ โอ้ตัวนี้หนักมากเลยตัวนี้ เรื่องราคาคุยกันได้นะ
USC M10 นะครับอันนี้ ราคาก็มาคุยกับเฮียได้นะครับ
ครับ
นะ
อย่างคู่
อันนี้ 2,800เองอันนี้ 3,000 กว่า
ตัวนี้สามทางนะฮะ 3,300
อ๋อสามทางนะ
พวกนี้หน้ากากครบหมดเลยนะครับ นะบางทีเราหน้ากากออกเพราะว่าจะโชว์หน้าให้เห็นด้วยนะ
อ๋อครับ
ทั้งหน้าทั้งหลัง
สามทางนะครับอันนี้
ลองดูพูด เดี๋ยวคุณพจน์ลองดูคู่นี้หนักไหมลองยกดูหน่อย
อึ้ง
ลองยกดูหน่อยดีกว่า นะ
เดี๋ยว ผมว่าน่าจะหนักนะ ลองง้างขึ้นให้หน่อยดิ
ไม่ไม่กู อ่ะ
โอ้หนัก มันมีน้ำหนักมากเลยเนาะ
ครับ
แสดงว่าไม้ก็แบบ
ไม่เหล็กมันใหญ่
โอ้
<laughs>
หนักนะเนี่ยนะ
หนักเดี๋ยว
หนักนะไม่ใช่ว่าเบาๆนะหนักนะเนี่ยน้ำ
<laughs> ครับ
หนักดีมากครับ อันนี้เป็นของอะไรเนี่ย
เด่นนอนกัน
เซนนอนอ๋อ
SC101H
อันนี้ 3,500นะครับ
นะ ครับ
อันนี้ข้างหน้า
นี่ข้างหลังนะ
เดี๋ยวจะให้ดูรุ่น
ตัวนี้ SCF10 อันนี้ทำในอังกฤษนะครับ
โอ้
Make in England เลยนะฮะถ้าเห็นไอ้นี่มันจะมา Make in England อยู่เนี่ย นี่ ทำในอังกฤษ
ครับ
ก็มีหลายรุ่นอยู่นะ มี202 232 252พวกนี้ก็มีซีรีส์มันมีเยอะเลยแต่ว่าพอดีบางทีผมเอามาไม่หมดไง
อ๋อมันเป็นซีรีส์ของมันนะครับท่านผู้ชม
ครับ มันไล่มันเลยซีรีส์202เนี่ย
อันนี้อย่างตัวนี้ก็5,800นะ อันนี้3,500นะครับ อันนี้ก็4,200นะเดี๋ยวผมให้ดูรุ่น 120 วัตต์ครับ SC 210อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดู SC 410 150 วัตต์ 6 โอห์มอะไร
ครับ
4,800นะครับ
ตัวนี้3ทางนะฮะ
ตัวนี้3ทางนะครับเดี๋ยวดู6 โอห์มนะครับ80 วัตต์
ถ้าจะเอารุ่นอื่นสอบถามมาได้เลยว่ารุ่นไหนมั่งนะยังไม่หมด
อ๋อครับผมอันนี้ก็เป็น บางส่วนนะเนี่ยนะ
เป็นบางตัวนั่นเองนะ
<laughs> ของเฮีย
ถ้าจะเอานี่เดี๋ยวไว้พาคุณพจน์ไปดูอีกทีนึง
อ๋อได้เนี่ย
นะนี่อีกเยอะเลยเพียบเลยนะ
มีเยอะ <laughs> ดูถ้าดูทั้งวันก็ไม่หมดนะเฮียนะ
ครับ ถ้าเราพมีเวลาเดี๋ยว ข้างบนมีเริ่มเลย
อ๋ อครับผมเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องขอบคุณก่อนเดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเก็บรูปสักหน่อยนะ ขอเก็บรูปหน่อย ภาพเยอะมากนะครับ โอเคนะครับถ้าสนใจยังไงก็ ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับผม เดี๋ยวไปดูหน้าร้านอีกร้านหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะฝนจะตกไปเฮีย
ไม่ครับ เอ้ยคุณพจน์เขาปรึกษาหน่อย
โอเคครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับของเฮียเขา อยู่ในบ้านหม้อพลาซ่านะครับลำโพงญี่ปุ่น มือสองญี่ปุ่นยุโรปนะครับร้านนี้คือเน้น งานคุณภาพนะครับคือ เฮียบอกว่าคัดมาจากญี่ปุ่นโดยตรง มีทั้งของ ญี่ปุ่นของยุโรปนะครับร้านนี้ งานเน้นๆคุณภาพเลย เดี๋ยววันนี้แนะนำอะไรบ้างครับ
ก็
เริ่มต้นจากตรงไหน
มีหลายตัวเลยครับ
<laughs> มีทั้งโบ๊ทอ่ะเดี๋ยวถือไม้นิดนึงนะครับ
ครับผม
ครับ
เอาภาพรวมๆเลยป่ะ
เอารถตัวใดเก่า เนี่ย
สไตล์เป็นทั้งยุโรป
อันไหนอยากจะแนะนำลูกค้าบ้างครับ
มอนิเตอร์ก็ยามาฮ่า
ของยามาฮ่านะครับ
ครับผมสตูดิโอ NS10
ตัวนี้ ราคาตามนี้เลยใช่ไหม
ตัว ราคาต่อรองได้ครับราคาตามป้ายคุยกันได้ครับ
อ๋อ ตัวนี้ 9,500นะ
ทุกตัวเลยครับ
คือเขาก็คุยกันได้นะครับ
ใช่
กระดาษขาวนะครับกระดาษขาวชั่วเลยนะ
ครับ
ไม่
ไม่เสียง เนี่ยเขาพูดให้เฮียพูดไป
อ๋อ
อ๋อ อ๋อให้เฮียนะ ให้เฮีย อันนี้ของยามาฮ่าอะไรเงี้ย
ครับ ก็มีหลายรุ่นนะฮะ
นี่ของยามาฮ่านะครับ NS10M นะ อันนี้ก็ของอะไรเงี้ย
โมเดิร์นช็อป
นี่ของ Modern Shot
โมเดิร์นช็อต
ตัวที่ถ่ายผม
อ๋อนี่
โบส201ก็มี
อ๋อนี่โบ๊ทก็มีนะ
โบ201นะ
ไม่ใช่ USA นะครับตัวนี้
ตัวนี้ทำในอเมริกาเลย ลองถ่ายประเทศดูฮะ
นี่
ไอ้ตรงโลโก้นะมันมีไม่อินเลย
นี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ USA
เพราะว่าโบตัวนี้ทำหลายๆประเทศไง
อืม เดี๋ยวผมเก็บภาพนะ อันนี้เป็นโบ๊ทนะครับ ก็มีของยามาฮ่านะครับ นี่ก็ยามาฮ่านะ ของเคนนอยอะไรเงี้ย
นี่ของเทนนอยนะ
กี่โวลต์อ่ะ กี่โวลต์พี่
แล้วก็เผาเนนี่3ทางนะครับ เผาเนนี่3ทาง ดอก6นิ้ว อันนี้ทำในญี่ปุ่นนะครับ
เอาเนี่ยสามทาง 6,800
นี่ Denon
นี่เดน อน
Made in England นะครับตัวนี้
อ๋อ Made in England นะ
Made in England
ตอนนี้5,800นะครับ
นี่ Kenwood ครับ
เคนวูด
เสียงดีมากครับตัวนี้เบสหนักเบสแน่นเลยครับ
โอ้นี่
ตัวนี้ตอง5นะครับ เห็นไหมตอง5
LSF 555นะครับ
มันมีตอง3ตอง 5ตอง7 สั่งได้ครับผมมี
อืม อ๋อ อืม
ตอง3ตอง5ตอง7 สั่งมาได้เลยผมมีของอยู่ในสต็อกเลย
ครับ ครับผม โอ้สั่งได้นะ เดี๋ยวให้ดูเยอะๆนะครับตรงนี้ อันนี้ของอะไร
เดี๋ยว อยากโชว์นิดนึงเนี่ย
อืมอืม
อันนี้ของเจ้าอิเล็กโทรไว้ Make in USA นะฮะ อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหน้านะ
อืม
อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะ อันนี้ที่ผมได้มาเป็นตัวโชว์เขาอะนะ
อืม
เขาก็ของใหม่ใหม่กิ๊บเลยข้างในจะสองทางนะ จะมีเสียงแหลมอยู่ข้างในเปิดได้เปล่า โอ้เปิดได้เปิดได้ โอ้เปิดไม่ออก นะ
เปิดยากเนี่ย
เดี๋ยว สองทางตัวนี้
อืม ครับ
มันจะ
เออเห็นเห็น
เห็นเป็นแหลมเลยนะ
เห็น
แล้วก็วูฟเฟอร์ข้างใน
ครับ
อันนี้ของ เอโทไว้ ราคาอยู่ 5,200 ครับตัวนี้
5,200นะคู่นี้นะ
ครับอันนี้ผมมีหลายคู่นะครับ
อืม
อันนี้เหมาะได้พวกร้านกาแฟเนี่ย
อืมแขวนนะ
นะ
นี่
ถ้าอยากได้ของอเมริกาแท้ๆเลยนะ
ครับผม
ก็มี
ก็ติดต่อได้นะครับร้านนี้
ฮัลโหล
โบ๊ทนะครับ
ครับ
มีชุดเล่นกับคอมได้ของโบ๊ทนะครับเสียง
ครับ
อืม
ดีครับ
อืม
ครับ
ตัวนี้ครับ
อ๋อใช่ครับ
ขยายในตัวเลยครับไปเล่นของฟังเลยครับมีสัญญาณเข้าก็ได้นะครับ
ครับครับ โอ้อาจจะเลยเวลา
ตัวนี้
ตัวโบ๊ทตัวนี้ครับ
หน่อยนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ารถป่ะ
เล่นกับคอมเล่นกับฟังเพลงในห้องสบายสบายเสียงเบสหนักแน่นดีครับ
นะ เดี๋ยวผมพยายามไป หรือไม่ 10:30นะผมไม่เกิน 10:30
ปรับเบสได้ข้างหลังครับ
ครับผม
ใช่นะโอเคครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ถ้าจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นไปพวกนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกทีนะครับอย่างเงี้ย นี่ครับมด ครับผม ถ้าจะเป็นเซตนี้มันก็จะมี CD DVD ดูหนังได้ครับ
อืม
มีรีโมทปรับนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้เสียงดีมากครับแล้วก็ ตัวนี้ตัว
ถึงแล้ว ตัวนี้ราคาอยู่
อยู่ที่ 11,500
11,500 นะฮะ
1,500นะครับตัวนี้นะครับมีรีโมทพร้อมมีครบชุด
อันนี้ครบชุดเลย
ถ้าราคา drop ลงมาหน่อยตัวนี้จะอยู่ 9,000 9,000 มี ลูกควบคุมด้วยรีโมทเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ไม่มีเครื่องเล่นให้แต่เอาสัญญาณเข้าเสียงดีครับพวกนี้เสียงดีมากเลยครับ
ครับ
เป็นไฟ220 โวลต์หมดเลยนะใช้ไฟบ้านเราได้
แปลงไฟให้เรียบร้อย
โบ๊ทนะอันนี้เป็นโบ๊ทโบ๊ท
เหมาะไปเล่นกับคอมกับฟังในห้องสบายๆครับเสียงดีก็เป็ดหนัก
ครับผม
ครับ
มีโบ๊ท
หรือว่าจะเอาไอ้ชุดนี้ก็ได้ครับชุดนี้ก็คือถ้าเรามีแอมป์ขยายเล่นกับมัน
อืม
ละเอียดชัดมากครับเบสออกแรงดีครับ
อืม
ชุดนี้จะอยู่
มีตัวนี้แล้วก็มีลูกเต๋าคู่หนึ่ง
มีลูกเต๋าคู่หนึ่งจะอยู่ 9,000 ครับชุดนี้
ลำโพงลูกเต๋า
อืม
ลำโพงลูกเต๋านะ
อ๋อมีลำโพงลูกเต๋าให้
ปรับได้นะคู่หนึ่ง และนี่เป็นแอมโบสนะฮะ ตัวเล็ก35 วัตต์ ตัวล่างนี่50 วัตต์
ครับ
ตัวล่างนี่เล่นไมค์1ไมค์2ได้เล่นไมค์2ร้องคาราโอเกะได้เลย
อืมตัวนี้ ราคานี่แหละเนี่ย
ครับ
ตัวบน 4,500 ตัว
ตัวนี้ 4,500
อืม
ล่างอยู่ 9,500 ตัวนี้ยังไม่แปลงไฟนะครับ
ครับผม อืม
แล้วก็ตัวหลักล่างนี่คือ sub Bose นะครับ active ครับ ขยายในตัว
ครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดเดียว ตัวนี้ก็เป็นลำโพง
พวกแอมก็มี integrate นิดๆหน่อยๆครับ ก็ไปฟังนุ่มๆในห้อง ลักแมน
ของรักแมนนะ
ก็มีนะครับตัวนี้ คนถามหามากเลยครับลักแมน
ที่โอ้
ไอโอ ก็โอเคครับ
มาร้านก็มี
มาร้านก็มีครับมาร้าน Made in Japan ถ้าจะเอาสไตล์คลาสสิกก็เข็มครับไฟขึ้นนะครับ สไตล์แบบวินเทจวินเทจหน่อยครับ มีเข็มกระดิกได้มีไฟให้ดูครับ
อันนี้ก็เป็นด้านหน้า ด้านหลัง ก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะ
ส่วนข้างหลังนะเดี๋ยวอาจจะนี่ แอมตัวนี้นะฮะ
อืม
เห็นไหมเอาตอนนี้เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะ
อืม
ว่าเขาใช้งานกันยังไง แต่แอมนี่จะต้องวัดเยอะหน่อยนะตั้ง50 วัตต์เต็มๆให้มันนะ
อืม อ๋อนี่คือออกแบบนี้เลยนะ
ครับ เอานะฮะอันนี้เอาแล้วก็มาเข้า input ตัวนี้ โอ้ยังไม่ได้แกะนะ โอ้ เอานี่มาเข้า in นะ ไอ้นี่ in นะฮะแล้วตอนนี้เอา เอาออกจากนี่ตอนนี้ออกละนะ มาเข้า in นี่ <coughs> นะ วิธีใช้งานของมัน
อืม บางคนก็ต่อไม่เป็นนะเฮีย
นั่นแหละตัวมากเขาไม่เข้าใจไง
อืม
นะ
แล้วก็ต่อ
ก็ เลยสาธิตให้ดูว่าพอเขาใช้วิธีแค่นี้เองนะ ไป เนี่ยแค่นี้นะ
อืมอืม
เอามาเข้าอิน
อืมคือต่อจาก
นะ
ตรงนี้ก่อนนะเฮีย
ครับ
สัญญาณเข
สัญญาณเข้า
อินนะครับ
อ๋อนะครับ
แล้วมันเอาปกติไอ้คู่นี้เราจะเข้าลำโพงเลย
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่เข้ามาเข้าขยายตัวนี้ก่อน
อืม เรามาเข้าขยายก่อน
มาผ่าน sub ก่อน
ผ่าน sub
ออก sub เสร็จปุ๊บมันก็จะ เอาพุทออกมาปุ๊บมันก็ไปเข้าลำโพงทีหนึ่ง
เข้าตรงนี้เลยอ๋อ
คือมันจะแยกความถี่ว่าไอ้นี่ก็ความถี่ต่ำมันจะออก sub อย่างเดียว
ครับผมคือบางคนต่
กลางแหลม
อตรงมานี่มันจะเป็นยังไง
ถ้าต่อลงมันออกทุกเสียงไง
อ๋อมันไม่แยกเสียงใช่ไหม
ต่ำกลางสูงออกหมดทีเดียว
อ๋อ
นะแต่ถ้าต่อผ่านตัวนี้ ต่ำไม่ออกละไอ้ต่ำออกตัวนี้
อืม อืม
กลางสูงออกตัวนี้ไป
ครับ อันนี้คือเทคนิคการต่อนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วต่อตรงก็ได้แต่ว่าเสียงมันจะมารวมกัน
มันลงมาเลย
อ๋อนะ
มันจะมีเบสแต่ว่าตัวนี้มันไม่ให้เบสอยู่แล้วไงตัวเล็กเกินไป
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องมาใส่ตัวนี้ก่อน นะโอ้อันนี้การต่อเนี่ยขอบคุณมากโอ้วันนี้ได้ความรู้นะเฮียนะ
นะ ครับ
โอเคครับเฮียขอบ
ก็ เดี๋ยวอีกนิดนึง ไอ้พวกนี้นะครับของผมนี่ทุกตัวนี่
ครับ
สายนี่เป็นของแท้หมดเลยนะ
สายของแท้นะ
มีโลโก้โบสหมดเลยใช่ไหมทุกตัวนี่ผมจะมีต้องเป็นของแท้หมดเลย
ครับ ของโบสไม่ว่าจะเป็นรีโมทไม่ว่าจะเป็น
นะ
<coughs> คือของโบสโดยตรงนะเฮีย
ของโบสทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับ
ครับนะ
โบสนะครับอันนี้การต่อให้ดูนะวันนี้ต่อให้ดู
แล้วก็ถ้าจะเอาพวกคอมโป้เลยนะใช้คอมโป้ตัวนี้ได้เลย
นะ เฮีย ครับ ครับโอ้ กับโบสตัวนี้เลยนะ
ครับ
มินิคอมโปนะครับตัวนี้ก็ ของโบสนะเฮียนะ
ครับ
โอเคครับเฮียขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ